สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันย์ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้เท่านั้น ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้นั้น ยังมีลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป การสะสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำทำนายที่มีความแม่นยำมากกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงชะตารายละเอียดเฉพาะรายบุคคลที่มีความแตกต่างกัน ดังที่กล่าวไป เพิ่มมากขึ้นได้นะครับเอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบ ให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ The Empress ไพ่ใบที่สอง Page of Swords ไพ่ใบที่สาม Three of Pentacles ไพ่ใบที่สี่ The Chariot ไพ่ใบที่ห้า Four of Wands ไพ่ใบที่หก Two of Cups ไพ่ใบที่เจ็ด The Hierophant ไพ่ใบที่แปด King of Pentacles ไพ่ใบที่เก้า Nine of Swords และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Page of Cups เอาล่ะครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตก็คือตัวคุณมีโอกาสได้พบปะผู้คนจำนวนมากและไม่ขาดการช่วยเหลือแน่นอนนะครับ ได้รับการอุปถัมภ์ตลอด ถ้าตัวคุณมีญาติห่างๆหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนะที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ จะสามารถช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์หรือว่าไปเจรจาติดต่อลูกค้าที่เป็นผู้ชายเนี่ย ผู้ชายจะช่วยเหลือตัวคุณได้ดีด้วยในเดือนนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับ ลักษณะผิวขาวอวบร่ำรวยมีอำนาจนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดี ลักษณะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ และไม่ควรที่จะรับบุตรหลานบริวารเด็กๆเข้ามาในวงงานในเดือนนี้นะครับ ที่เป็นเด็กผู้หญิงนะอาจจะนำปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับตัวคุณได้นะครับ และมีข่าวลือในทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอให้ตัวคุณไม่ต้องใส่ใจ เพราะว่าการโดนนินทาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เพราะว่าการโดนนินทานั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายตัวคุณและทำลายการงานของคุณได้ในเดือนนี้นะครับ และยังแสดงว่าถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ ถ้ามีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายก็จะเข้ามาเอาใจคุณนะครับ มีแต่ความรักความอบอุ่นในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน พี่น้องเพื่อนสนิทจะทะเลาะกับคุณบ่อยใช้อารมณ์ คุณก็ต้องใจเย็นๆ พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอการทะเลาะจะได้ลดน้อยลงไป และมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัด ต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล ร่วมกับพี่น้องเพื่อนสนิทด้วยนะคะ ลักษณะดวงชีพจรลงเท้านะครับ แต่ก็สามารถเดินทางได้ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ และการงานความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่มีอะไรที่จะได้มาอย่างง่ายดาย ก็ขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันไปนะครับ แต่งานของคุณเนี่ยสุดท้ายเมื่อต่อสู้แล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในระดับปานกลาง ในระดับต้นมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ มีความก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นต่อไป และบุตรหลานบริวารเด็กๆนำความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษา เรื่องหน้าที่การงานมาให้กับตัวคุณได้รับรู้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้า มีบริวารเด็กๆเป็นผู้หญิงในช่วงเดือนนี้อย่ารับเข้ามาในวงงานอาจจะสร้างปัญหา การขัดแย้งกับตัวคุณในภายหลังได้ก็เท่านั้นเองนะครับและคุณจะมีโอกาสเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องพระ ศาสนาโบสถ์วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญสุนทานนะครับทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายคอยคุ้มครองตัวคุณอยู่ แคล้วคลาดปราศจากอุบัติเหตุทั้งปวงนะครับ สุขภาพในเดือนนี้ของตัวคุณให้ระวังโรคปวดศีรษะปวดศีรษะ คิดมากนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับต้องพยายามมองโลกในแง่บวกอย่าไปคิดมากเกินความเป็นจริงและป่วยไม่สบายเล็กน้อยคุณก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองให้มากขึ้น นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะแก้ได้นะครับชีวิตในเดือนนี้ของตัวคุณจะมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องบริวารหรือว่าเรื่องเด็กๆมากเป็นพิเศษนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของตัวคุณอยู่ในระดับปานกลางในเดือนนี้นะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคต ผิวขาวบางนะครับ อายุมากกว่าคุณเข้ามาช่วยเหลือคำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีด้วยนะครับ หยิบจับธุรกิจการเงินในเดือนนี้เงินทองไหลมาเทมามีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเงินทองใจค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใหญ่ผู้หญิงจะช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า จะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นลักษณะผิวขาวอวบนะครับ ดูดีไปหมดนะครับเข้ามามีความรักกับตัวคุณนะครับ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องระวังว่าอย่าไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว เพราะผู้หญิงคนนี้อาจจะมีเด็กลักษณะผิวดำอวบ เข้ามาแย่งความรักไปก็ว่าได้ นะครับ หรือเจอปัญหารักซ้อนนั่นเอง นะครับ นอกจากนี้ คุณก็อาจได้เจอคนอื่นๆที่เขาเนี่ย มีเจ้าของแล้วดังนั้นคุณก็ต้อง ดูให้ดีๆก่อนด้วยนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าตัวคุณจะรักใครในเดือนนี้นะครับ คุณก็อาจจะมีความรักกันแบบลึกซึ้งได้นะครับ แต่ว่า เหมือนกับว่าคุณน่ะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะครับในเดือนนี้เนี่ย แต่เนื้อคู่ของคุณเนี่ยมีเจ้าของแล้ว นะครับ คุณก็ต้องดูให้ดีก่อนนะคะว่า อย่าไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือว่าเขาอาจจะมีคนเข้ามาชอบเขาเยอะในเวลาเดียวกันนะครับ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะรักใครก็ตามนะครับ ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ เพราะว่าคนรักจะอารมณ์เสียง่าย ทำให้ทะเลาะกันบ่อย คุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยน ปัญหาการทะเลาะจะลดน้อยลงไป และบางทีคุณก็ชอบนำเรื่องจุกจิกมาบ่นให้คนรักฟัง ทำให้ทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อย แล้วก็อย่าไปพูด เพราะว่าทำให้คนเรารู้สึกอึดอัดใจได้ ให้พูดแต่ในสิ่งที่ดี ไม่คิดเล็กคิดน้อย อ่อนโยนในการพูดจาอยู่เสมอ ก็จะแก้ได้นะครับ สำหรับคนโสดยังถูกโฉลกกับชาวต่างชาติ ต่างจังหวัด ต่างถิ่นแดนไกลที่ไม่ได้เกิดในจังหวัดเดียวกันนะครับ จะสามารถทำให้คุณคบกันได้ยาวนานกว่า ในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วคุณก็ต้องแต่งกายให้ทันสมัยดูดี ดูแลตัวเองดีๆนั่นเอง คุณก็จะมีเสน่ห์มากกว่าเดิมเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ คนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วก็ควรที่จะรักเดียวใจเดียวนะครับ ปัญหาความหึงหวงในอนาคต จะได้ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในอนาคตคนรักของคุณก็จะ แสดงความหึงหวงออกมานะคะ ถ้าคุณคบซ้อนอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องไม่คบซ้อนนะครับ คนรักจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ หรือถ้าคุณมีเด็กผู้ชายผิวดำท้วม เข้ามาชอบคุณในเดือนนี้ สุดท้ายก็จะมีหญิงขาวอวบมาแย่งความรักไป เช่นเดียวกันคุณก็คือคุณอาจจะเจอแต่ คนที่เขามีแฟนอยู่แล้วอะไรแบบนี้ คุณก็ต้องดูให้ดีก่อน นะครับ แต่หนึ่งในคนที่ เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย นะคะที่เป็นเนื้อคู่แท้ของคุณน่ะ จะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ที่ผ่านเข้ามาในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูให้ดีก่อน นะครับ ว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง นะครับ คุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมออย่าใช้อารมณ์ ก็จะแก้ได้นะครับ แล้วก็รอให้เนื้อคู่ของคุณเป็นโสดก่อน แล้วค่อยคบ นะครับ ก็จะดีไม่ใช่ว่าคุณก็พยายามที่จะ ไปแย่งของเขามาด้วย ก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นก็ดูให้ดีก่อนด้วยนะครับ ก็สามารถทำให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ